สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ คลิปนี้นะครับผมบันทึกด้วย Sony อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark เจ็ด ครับ โดยใช้ไมค์จากในตัวกล้องเลยนะ เพราะว่าอยากจะทดสอบดูว่า เสียงรบกวนเนี่ยมันจะเข้าไปมากน้อยแค่ไหน การรับเสียงของผมเนี่ยจะดีแค่ไหนนะครับ โดยที่ผมตั้ง Audio Level ไว้ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ระยะที่ใช้นะครับตอนนี้ก็คือเลนส์ยี่สิบสี่ มิลนะครับ เปิด เอฟ สองจุดแปด ก็คือกว้างที่สุดของกล้องตัวนี้แล้วนะครับ เนี่ยฝ่ามือ อันนี้คือมือติดหน้าเลนเลยนะครับ ก็คือประมาณเนี่ยหนึ่งแขนนะครับ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ผมจะบันทึกคลิปนี้โดยไม่มีการปรับเสียงเพิ่มเติมใดๆเลยนะครับ หรือว่าเป็นการทดลองใช้งานตามสถานการณ์จริงนะครับ ว่าถ้าวันนี้ลืมเอาไมโครโฟนมา เสียงที่ได้นะครับ ในห้างแบบนี้ยังจะชัดเจนหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมออกมาซื้อของนิดหน่อยนะครับ พอจะมีเวลาว่างบ้าง ก็เลยจะมาชวนเพื่อนคุยกันว่า เพื่อนถ่ายรูปด้วยโหมด M บ้างหรือเปล่านะครับ โหมด M จะทำให้เรานั้นสามารถควบคุมได้ทั้งความเร็วชัตเตอร์นะครับ หรือ shutter speed เอง ค่า F หรือค่ารูรับแสง แล้วก็ค่า ISO นะครับ คือค่าความไวแสง เริ่มต้นนะครับ ผมก็จะแนะนำเพื่อนๆว่า เราควรจะตั้ง ISO ให้ต่ำที่สุดนะครับ กล้องแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีค่า ISO ต่ำสุดที่ไม่เท่ากันนะครับ บางรุ่นอาจจะหนึ่งร้อย บางรุ่นอาจจะสองร้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับกล้องของเพื่อนๆนะครับ อย่างตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ เป็น Sony อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark เจ็ด นะครับ ค่า ISO ต่ำสุดของเขาคือ หนึ่งร้อย นะครับ แต่อีกตัวหนึ่งที่ผมใช้ก็คือ Panasonic GX แปดสิบห้า นะครับ ตัวนั้น ISO ต่ำสุดคือ สองร้อย นะครับ เพื่อนต้องดูด้วยนะ บางทีเขาอาจจะมีตัว L หรือเครื่องหมายดอกจัน หรือเป็นขีดอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นสัญลักษณ์พิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนั้นเป็น ISO แบบขยายนะครับ หรือ Extended ISO นะครับ ตรงนั้นคือถ้าไม่จำเป็นก็ไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ควรจะใช้ Native ISO ต่ำที่สุดของกล้องเท่าที่เราจะใช้ได้ก่อนนะครับ ต่อไปเราก็จะมาปรับที่ค่ารูรับแสงนะครับ หรือค่า F นั่นเอง ซึ่งเลนส์แต่ละตัวก็จะมีค่า F ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อย่างตอนนี้ผมใช้ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark เจ็ด ใช่ไหมครับ ค่า F ก็จะเริ่มต้นที่ สองจุดแปด ถึง สี่จุดห้า นะ ก็อาจจะไม่ได้แบบกว้างสะใจอะไรมากมายนะครับ ฉากหลังก็อาจจะไม่ได้ละลายอะไรมาก แต่ถ้าเรายื่นวัตถุไปตรงเนี้ย ตอนนี้เป็นมุมที่ ยี่สิบสี่ มิลนะครับ เอฟ สองจุดแปด ถ้าผมยกของมาอย่างเงี้ย ข้างหลังนะครับ ก็ละลายระดับหนึ่งนะ แต่ว่าโบเก้มันก็อาจจะไม่ได้แบบ ใหญ่สะใจอะไรมากมาย นะ มันก็ละลายได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเซนเซอร์มันเล็กด้วยนะครับ เป็นเซนเซอร์หนึ่งนิ้วนะ ถ้าเพื่อนๆใช้ full frame หรือ เอ พี เอส ซี อะไรเงี้ย ที่ เอฟ สองจุดแปด เท่ากัน มันก็จะ เบลอได้ดียิ่งกว่านะครับ อันนี้การใช้ค่า F เนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบของภาพที่เพื่อนจะไปถ่ายนะครับ ถ้าเพื่อนต้องการถ่ายวิวทิวทัศน์ให้มีความคมชัดเนี่ย เพื่อนก็อาจจะไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้รูรับแสงอะไรกว้างมากมายนะครับ ถ้าเกิดว่าแสงสว่างนั้นเพียงพอ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆชอบถ่ายภาพบุคคลเงี้ยต้องการหลังเบลอๆเยอะๆเนี่ย ค่า F ตัวเลขยิ่งน้อยๆก็จะยิ่งทำให้เกิดภาพชัดตื้นได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เราต้องเลือกใช้เลนส์ให้เหมาะสมนะครับ ตามภาพที่เราต้องการด้วยนะครับ ค่าต่อไปที่เราจะปรับก็คือความเร็วชัตเตอร์นะครับ หรือ shutter speed เอง ซึ่งก็อยู่กับ แนวภาพที่เพื่อนๆต้องการจะถ่ายนะครับว่าจะเป็นแนวไหน เช่น ต้องการถ่ายสัตว์เลี้ยงกำลังวิ่งไปมาเงี้ยนะครับ การใช้ Speed Shutter สูงๆก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยในการจับอิริยาบถของสัตว์เลี้ยงตัวนั้นได้นะครับ หรือลูกนะครับ เด็กซนวิ่งเล่นกันเนี้ยนะครับ ถ้าเราไปใช้ Speed Shutter ต่ำๆ เช่น หนึ่งต่อห้าสิบเนี้ย หรือบางที หนึ่งต่อร้อยเงี้ย ก็อาจจะทำให้ ภาพยังสั่นไหวได้อยู่นะครับ เพราะว่า ความเร็วของชัตเตอร์นั้นไม่เพียงพอนะครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการถ่ายภาพพวกนี้เราก็ควรจะตั้งค่าความเร็วชัตเตอร์ให้สูงๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อนก็ต้องทดลองถ่ายดูนะครับ อาจจะตั้งที่ หนึ่งต่อสองร้อยห้าสิบ หนึ่งต่อห้าร้อย อะไรเงี้ยไปก่อนนะครับ ก็ค่อยๆลองปรับดู ส่วนถ้าเพื่อนต้องการถ่ายภาพให้มันมีความพลิ้วไหวเงี้ยนะครับ อย่างเช่นต้องการถ่ายน้ำตกให้มันฟุ้งๆนะครับ หรือว่าต้องการไปต้มทะเลใช่ไหมฮะ ให้ทะเลมันฟุ้งเหมือนเป็นหมอกเป็นควันออกมา หรือว่าเราต้องการลากไฟนะครับ อย่างถ่ายรูปกลางคืนเนี่ยลากไฟเป็นเส้นๆเนี่ย อย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้ Speed Shutter ที่ต่ำนะครับ แต่การใช้ Speed Shutter ที่ต่ำเกินไปเนี่ย เพื่อนๆก็ต้องมีขาตั้งกล้องนะครับ เป็นตัวช่วยนะในการบันทึกภาพของเราในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ Speed Shutter ต่ำแต่ว่าเราใช้มือถือไว้นะครับ โอกาสภาพสั่นไหวมีแน่นอนนะครับ แม้ว่ากล้องบางรุ่นนะครับ จะมีระบบการสั่นในตัวกล้องนะครับ หรือ ไอ บี ไอ เอส นะฮะ ถึงเขาจะเคลมไว้ว่า หกเจ็ด stop อะไรเงี้ยนะฮะ เอาเวลาใช้จริงๆเนี่ย การที่เราจะใช้ได้ถึง หกเจ็ด stop แบบนั้นน่ะ ต้องแบบ กลั้นหายใจถ่ายกันเลยทีเดียวนะครับ ผมคิดว่าก็จริงๆแล้วก็ไม่ควรจะเกินไปสัก หนึ่งถึงสอง stop นะฮะ ก็กำลังคิดว่าสุดๆละ แต่ถ้าเป็นผมนะ สมมติว่าผมใช้เลนส์ห้าสิบใช่ไหมครับ ความเร็วชัตเตอร์ต่ำที่สุดที่เราจะใช้ก็คือ หนึ่งต่อห้าสิบ ถึงแม้ว่ากล้องอ่ะจะมีระบบกันสั่นนะครับ ผมก็มักจะเปิดไว้ที่ หนึ่งต่อห้าสิบ นะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเอ่อต่ำไปกว่านั้นเนี่ย เช่นอาจจะเป็น หนึ่งต่อยี่สิบห้า อย่างเงี้ย อ่า โอเค มันก็เกินมา หนึ่ง stop ใช่ไหมครับ กล้องมันก็ยังจะทำงานได้นะ โดยการชดเชยของระบบกันสั่นนะ แต่ว่ายิ่งมากขึ้นเงี้ย กล้องมันก็ต้องยิ่งชดเชยมากขึ้นเงี้ยนะครับ ก็ อาจจะทำให้ภาพที่เราคิดว่าคมชัดเนี่ย มันอาจจะไม่คมชัดก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับ ความเร็วชัตเตอร์ที่ดีก็ไม่ควรเกิน หนึ่ง ต่อทางยาวโฟกัสของเลนส์ที่ใช้นะครับ เพื่อป้องกันการสั่นไหวนั่นเองครับ หลังจากที่เราปรับค่า ISO แล้วนะครับ ค่ารูรับแสงแล้ว ค่าความเร็วชัตเตอร์แล้ว ได้รูปแบบภาพอย่างที่เราต้องการแล้วเนี่ย แต่พอดีมันก็ยังมืดอีกนะ ก็คงต้องดัน ISO ขึ้นไปอีกนะครับ คราวนี้ถึงเวลาดัน ISO แล้ว ต้องปรับ ISO ขึ้นทีละน้อยทีละน้อยนะครับ คราวนี้ภาพก็จะค่อยๆสว่างขึ้นสว่างขึ้น แต่ก็แลกมากับจุดรบกวนในภาพนะครับ หรือที่เราเรียกว่า noise นะครับ สัญญาณรบกวนมันก็จะเพิ่มมากขึ้นตาม ISO ที่มากขึ้นด้วยนะครับ ฉะนั้นการใช้ ISO สูงๆเนี่ยก็ใช้เท่าที่จำเป็นนะครับ เพื่อนๆก็ต้องลองถ่ายดูนะครับ เช่น ISO แปดร้อย เพื่อนๆรับได้ไหมกับกล้องตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อย สามพันสองร้อย หกพันสี่ร้อย อย่างเงี้ยฮะ ต้องลองถ่ายดูนะครับ เพราะว่าการที่เราจะมา แก้ภาพทีหลังเนี่ยจะมาแต่งการลบ noise ลบอะไรอย่างเงี้ย กับการถ่ายให้ดีมาเลยนะฮะ ผมว่าถ่ายให้ดีมาเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่ต้องมาแก้อะไรให้มากมายทีหลังนะครับ แล้วก็กล้องบางตัวนะครับ สามารถใช้ ISO แบบอัตโนมัติได้นะครับ ในโหมด M นะ เพื่อนๆลองดูนะครับ กล้องบางตัวก็ทำไม่ได้ บางตัวก็ทำได้นะครับ อย่างอย่างตอนนี้ผมใช้ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย Mark เจ็ด ตัวเนี้ย ใช้ ISO Auto ได้เลย สุดท้ายแล้วนะครับ การถ่ายภาพโหมด M มันก็มีการปรับแค่ สาม ค่าเท่านี้แหละครับ ISO ค่ารูรับแสง ค่าความเร็วชัตเตอร์นะครับ ค่อยๆฝึกไปนะครับ ค่อยๆดูว่า วันนี้ เราตั้งค่า ISO แบบนี้ แสงน้อยเกินไป มากเกินไปหรือเปล่า ใช้ได้ไหม ใจหรือยัง วันนี้ค่า F กว้างเท่านี้ เบลอหลังแบบที่เราอยากจะได้หรือยัง หรือว่าชัดทั้งภาพแบบที่เราอยากจะได้หรือยังครับ วันนี้เราตั้ง Speed Shutter ไว้เท่านี้ ภาพมันหยุดนิ่งอย่างที่เราอยากได้หรือเปล่า หรือภาพมันฟุ้งแบบที่เราต้องการจะได้หรือเปล่านะครับ ก็มีแค่สามตัวนะครับ ค่อยๆปรับ ค่อยๆหัดเล่นไปทีละตัวทีละส่วนนะครับ เพื่อนๆจะคล่องขึ้นเองนะครับ <laughs>